สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้กะบ่มีหยังเฮ็ดเป็นเวลาว่างก็เลยมาย่างเบิ่งบักฮุ่งนะจ้า อันนี้ก็เวลาบ่ายๆมื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ดก็เลยย่างมาเบิ่งบักฮุ่ง มาชมวิว มาเข้าสวนจ้าแล้วตอนแลงก็ว่าสิฉีด ปุ๋ย บักหุ่ง แล้วก็ ฉีดฮอร์โมนฉีดยาฆ่าแมลง แล้วก็ฉีดยาเชื้อรา ยาฆ่าเพลี้ย รวมกันเลยตอนแลงนี่ฉีด หาอย่าง ผสมรวมกันเลย ก็สิฉีดเนี่ยพวกต้นใหญ่จั่งซี้ล่ะจ้าพวกต้นใหญ่ แล้วก็ต้นน้อยนำมา นี่จ้าต้นใหญ่ ก็สิ ครบกำหนด แล้วนะจ้ะครบกำหนดอันหนูก็สิฉีดอาทิตย์ละเทื่อน่ะจ้ะ ฉีดฮอร์โมนให้ ฉีดฮอร์โมน ให้บักหุ่งเพื่อให้เพิ่นได้กินอาหารทางใบให้เต็มที่ ถ้าเกิดบักหุ่งเราใส่ปุ๋ยเราหว่านปุ๋ยกะ เพิ่นก็สิได้กินช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ สมมุติเราใส่ปุ๋ย อ้อมโคนกะมันก็ดีคือกันแต่บักหุ่งเรามันสิกินช้าเพื่อมันจะกิน เพื่อมันสิเข้ารากเข้ารากก็ขึ้นลำต้นขึ้นลำต้นเพิ่นก็สิผ่านก้านบักหุ่งไปยอดไปใบ แต่ถ้าเราฉีด ปุ๋ยฉีดอาหารเสริม มา ใส่ใบเลยกะ เพิ่นก็สิได้รับ สารอาหารเต็มที่ทางใบภายใน1ชั่วโมงแต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยกะ ภายในมื้อหนึ่งมันค่อยสิมื้อหรือ2มื้อนี่แหละพ่อแม่พี่น้องจะได้ขึ้นใบเพิ่นจะได้กิน ปุ๋ยเต็มที่ แต่ถ้าเราฉีดปุ๋ยทางใบฉีดฮอร์โมน เราก็สิได้ บักหุ่งเราก็สิได้ กินปุ๋ยได้รับสารอาหารเต็มที่ทางใบ นะคะพี่น้องแต่ เพราะว่า เราฉีดได้ตอนนี้เพราะว่าฝนบ่ตกแล้วเราก็สิ ใช้ สารจับใบนำค่ะพ่อพี่น้องสารจับใบ ใส่สารจับใบผสมไปนำนะจ๊ะ เราก็สิ ใช้ อย่างละ10ซีซีต่อน้ำ20ลิตรนะจ๊ะ แต่ยังบ่ได้บอกเลยว่าใส่ตัวใดแน่อันนี้เคล็ดลับ เด้อจ้าแต่ยังบ่ได้บอกพ่อพี่น้องว่า ปุ๋ยตัวใด ฮอร์โมนตัวใด ยาฆ่าเชื้อตัวใด ยาฆ่าแมลงตัวใด แล้วก็ ยาไวรัสตัวใดพ่อพี่น้องอันนี้ยาฆ่าเพลี้ยไวรัส เราต้องฉีดป้องกันไว้ก่อนเด้อพ่อพี่น้อง บ่แม่นเฮาสิมาแก้ทีหลังว่าโอ๊ย บักหุ่งเฮาเป็นไวรัสแล้วบักหุ่งเฮาเพลี้ยกินแล้วจั่งซี้แล้วเฮามาแก้ทีหลังมันสิแก้ยากนะจ๊ะพ่อพี่น้อง เฮาต้องป้องกันไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ทุก7วันฉีด1ครั้งค่ะพ่อพี่น้อง10ซีซีต่อน้ำ20ลิตรนะจ๊ะ เฮาก็สิฉีด ป้องกันไว้ก่อนดีกว่ามาแก้ทีหลังนะคะพี่น้องถ้าเกิดแก้ทีหลังมันแก้ยากพ่อพี่น้อง มันอาจจะติด โรคทั่วทุกต้นเลยจังซี่นะพ่อแม่อันนี้หนูฉีดเด้อค่ะพี่น้องพ่อพี่น้องอันนี้ฉีดแล้ว เชื้อราแน่ยาฆ่าแมลงแน่ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหยังแน่ เห็นบ่ค่ะพ่อพี่น้องทางหลังเด้อจ้ะนี่3 เดือนนะจ้าพ่อพี่น้อง3 เดือนกว่าๆ3 เดือนประมาณ3 เดือน10 มื้อนะจ้ะพ่อพี่น้องก็เริ่มออกดอกแล้วนะจ๊ะออกดอกทุกต้นแล้วนะจ๊ะ จ้ะ บ่ได้ตัดถิ่มเด้อพ่อพี่น้องนี่อันนี้คือตอน เนี่ยค่ะ